บริษัทอิชิตัน ซึ่งเป็นบริษัทผู้จำหน่ายและผลิตเครื่องดื่มประเภทชาและน้ำผลไม้ในประเทศไทย สามารถอธิบายอุปสงค์และอุปทานได้ดังนี้ อุปสงค์ของอิชิตัน คือการการที่ผู้บริโภคต้องการซื้อเครื่องดื่มของอิชิตัน เช่น ชาเขียว ชามะนาว หรือเครื่องดื่มประเภทอื่นๆ มักจะขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น ค่านิยม หากผู้ซื้อชื่นชอบ ราคา รสชาติ หรือโฆษณาของอิชิตัน เช่น โฆษณาเกี่ยวกับดารานักแสดง หรือเหตุการณ์ความน่าสนใจต่างๆ ราคา หากอิชิตันสามารถเสนอราคาที่เหมาะสมและสามารถแข่งขันได้กับแบรนด์อื่นๆในตลาด การเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภค เช่น ผู้บริโภคมีแนวโน้มในการดื่มเพื่อสุขภาพ หรือดื่มเครื่องดื่มที่ไม่ได้ใช้สารกันบูด อุปทานของบริษัทอิชิตันคือ อุปทานบริษัทจะต้องผลิตและจำหน่ายตามอุปสงค์ในตลาด ซึ่งอิชิตันมีการผลิตเครื่องดื่มที่สามารถตอบสนองความต้องการของตลาดได้ เช่น การผลิต การผลิตเครื่องดื่มในปริมาณที่พอเพียงต่อความต้องการของผู้บริโภค และสามารถจะจัดจำหน่ายได้ทั่วประเทศของทั่วประเทศนะคะ การขยายสายผลิต หากมีแนวโน้มว่าเครื่องดื่มผลิตใหม่ๆ เช่น เครื่องดื่มสุขภาพ จะได้ความนิยม อิชิตันก็จะลองพัฒนาและปรับใหม่ๆ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการเหล่านั้น หรือการกระจายสินค้านะคะ อิชิตันมีการกระจายสินค้าหรือช่องทางจำหน่ายหลากหลายมาก เช่น ร้านสะดวกซื้อ พวกจำพวกร้านขายส่ง ซูเปอร์มาร์เก็ต ห้าง ห้างสรรพสินค้า หรือว่าช่องทางต่างๆทางออนไลน์ หรือการยกตัวอย่างในเช่นที่ช่วงที่จะขายดีก็คือ หนึ่ง ในช่วงฤดูร้อน อิชิตันจะเป็นมีอุปสงค์เพิ่มขึ้น เนื่องจากผู้บริโภคต้องการเครื่องดื่มเย็นๆ เพื่อที่จะช่วยดับร้อน คลายร้อน แก้กระหาย เช่น จำพวกน้ำดื่ม ชาเย็น เครื่องดื่มน้ำผลไม้ อุปทานก็คือ อิชิตันจะผลิตเครื่องดื่มในปริมาณที่มากพอ และสามารถที่ว่าตอบสนองต่อผู้บริโภคได้ โดยการจัดระบบผลิตเพื่อส่งส่งสินค้าให้เพียงพอนะคะต่อผู้บริโภค ทางนี้การปรับสมดุลระหว่างอุปสงค์และอุปทานของบริษัท บริษัทอิชิตันเนี่ยมองเห็นว่าการตอบสนองความต้องการของตลาด และต้องเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินนี้ให้ได้ดีอย่างยิ่ง กฎของอุปสงค์เป็นการอธิบายถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคในการตัดสินใจซื้อสินค้าและการบริการ เมื่อราคาสินค้าและการบริการนั้นมีการเปลี่ยนแปลงโดยกฎของอุปสงค์ คือการที่สินค้าหรือผู้ซื้อต้องการซื้อของณเวลาใดเวลาหนึ่ง ความสัมพันธ์ในทิศทางตรงกันข้ามกับราคาสินค้าขณะดังกล่าว เช่น ราคาสินค้าที่สูงขึ้น อุปสงค์จะต้องปรับตัวลดลง และราคาสินค้าลดลง อุปสงค์จะมีการปรับตัวที่จะเพิ่มขึ้น หรือในกรณีที่ผู้บริโภคนั้นมีการตัดสินใจที่ว่าจะซื้อของขึ้นเมื่อราคาสินค้าปรับตัวลดลง และซื้อสินค้าลดลงในเมื่อราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ เราจะเรียกว่าปรากฏการณ์ของผลของราคา จะมีสาเหตุคือ เมื่อราคาของสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่งปรับตัวลดลง ผู้บริโภคจะเห็นว่าสินค้าชนิดนั้นมีราคาถูก เมื่อเทียบกับราคาของในชนิดอื่นๆ จะส่งผลให้กะจะส่งผลให้ลดการบริการสินค้าชนิดอื่นลง แล้วเลือกสินค้าชนิดนี้เพิ่มขึ้นเพื่อเป็นการทดแทนการบริโภค สินค้าชนิดอื่นที่ลดลงในทางตรงกันข้าม หรือในกรณีที่ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้น ผู้บริโภคจะเห็นว่าราคาสินค้าชนิดนี้ราคาแพง เมื่อเทียบกับของหรือสินค้าชนิดอื่นๆ อาจจะส่งผลให้ลดการบริโภคสินค้าลงนะคะ แล้วกลับไปหันใช้สินค้าชนิดอื่นๆแทน และหรือว่าเรานั้นจะสามารถเรียกมันว่าผลของการเปลี่ยนแปลงปริมาณ การเปลี่ยนแปลงราคาเทียบเปรียบเทียบของสินค้าว่าผลของการใช้แทนกัน หรือเมื่อราคาสินค้าชนิดหนึ่งปรับตัวลดลง ผู้บริโภคจะรู้สึกเหมือนกับว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นทั้งที่ตนมีรายได้เท่าเดิม แต่เนื่องจากการซื้อเพิ่มมากขึ้นจะส่งผลต่อการให้เขาซื้อสินค้าดังกล่าวเพิ่มขึ้นในการตรงกันข้าม ในกรณีที่สินค้าชนิดปรับตัวสูงขึ้น ผู้บริโภคจะรู้สึกเหมือนกับว่าตนมีรายได้ที่ลดลง ทั้งที่ตนมีรายได้เท่าเดิม อาจจะเป็นเพราะสามารถซื้อสินค้าชิ้นนั้นได้น้อยลง เราสามารถเรียกผลของการเปลี่ยนแปลงการบริโภคจากการเปลี่ยนแปลงอำนาจการซื้อของของรายได้ว่าผลของรายได้ ที่กล่าวมานะคะคือสรุปได้ว่าการที่ผู้บริโภคนั้นมีการเปลี่ยนแปลงปริมาณในการซื้อสินค้านั้น สินค้าเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าผลของการใช้ของทดแทนของ รายได้ ซึ่ง สามารถเขียนในรูปสมการดังนี้ คือผลของราคาจะเท่ากับผลของการใช้แทน บวกผลของราคารายได้ กฎของอุปทานเป็นการอธิบายถึงพฤติกรรมของผู้ผลิตหรือผู้ขายในการที่เราจะตัดสินใจซื้อหรือผลิตสินค้า เมื่อสินค้ามีบริการที่เปลี่ยนแปลงโดย ของอุปทาน กฎของอุปทานเป็นการอธิบายถึงพฤติกรรมของผู้ผลิตหรือผู้ขายในการที่เราจะตัดสินใจซื้อหรือผลิตสินค้า เมื่อสินค้ามีบริการที่เปลี่ยนแปลงโดยกฎของอุปทาน หรือปริมาณของสินค้าที่ผู้บริผู้ผลิตหรือผู้ขายต้องการผลิตหรือขาย ณ ช่วงเวลานั้น เวลาใดเวลาหนึ่ง ความสัมพันธ์ในทิศทางเกี่ยวกับด้านราคา หรืออาจจะกล่าวได้ว่า เมื่อเรามีสินค้าที่สูงขึ้น อุปทานจะปรับตัวเพิ่มขึ้น และเมื่อเรามีสินค้า ปรับตัวลดลง อุปทานจะปรับตัวลดลงเช่นเดียวกัน กฎของอุปสงค์จะเห็นได้ว่า การที่สินค้าและการบริการมีผลต่อผู้ผลิต ความเต็มใจ ของการผลิตออกมาขาย โดยมีเหตุผลที่สำคัญเลยคือในด้านของกำไรของผู้ผลิต ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ย เมื่อสินค้ามีการปรับตัวในราคาที่สูงขึ้น ผู้ผลิตจะได้กำไรมากขึ้น จึงมีความเต็มใจที่จะผลิตมากขึ้น ในทางกลับกัน การผลิตสินค้าราคาที่ต่ำลง ผู้ผลิตจะได้กำไรลดลง จะทำให้ ผู้ผลิตมีความคิดที่จะผลิตลดลง เพราะว่าถ้า การปรับตัวของสินค้าที่มีการลดลงผู้ผลิตก็จะได้กำไรน้อยตามที่ เข้าใจ ก็คือ ผู้ผลิตจะต้องมีความเต็มใจในการผลิตลดลงถึงจะได้กำไรน้อยก็ตาม ปัจจัยที่มีผลต่อ อุปสงค์นะคะ คือราคา สอง รายได้ของผู้บริโภค หรือรสนิยม สินค้าทดแทน ราคาสินค้า ปัจจัยที่เกี่ยวข้องของอุปทานก็คือ ราคา ต้นทุนการผลิต เทคโนโลยี จำนวนผู้ผลิต นโยบายรัฐ การเปลี่ยนแปลงอุปสงค์และอุปทาน การเพิ่มขึ้นของอุปสงค์ ถ้าการเพิ่มขึ้นของอุปสงค์ เช่น รายได้เพิ่มขึ้นหรือสินค้าที่เป็นนิยม จะทำให้ราคาสูงขึ้น และปริมาณการขายเพิ่มขึ้น การเพิ่มขึ้นในอุปทาน ถ้าการถ้าผู้ผลิตสามารถผลิตเพิ่มหรือประหยัดต้นทุน เช่น การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ จะทำให้ราคาลดลง การขายหรือปริมาณสินค้าที่ขายก็จะเพิ่มขึ้น ในที่สุดแนวทางของอุปสงค์และอุปทาน จะช่วยให้เข้าใจว่าราคาของสินค้าและการบริการในตลาดนั้น จะถูกกำหนดโดยปัจจัยต่างๆ ที่มีผลกระทบ หรือความต้องการ การผลิต การสร้างความสมดุลในตลาดที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคและผู้ผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพให้สูงสุด
ดิฉันนางสาวศศิธร สายสินรัมย์ รหัสนักศึกษา หนึ่งหกสี่สี่สองศูนย์หกสี่ ขอบคุณค่ะ